ไฮค่ะ ไฮค่ะ
เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาเล่นเยลลี่พิษกันนะคะทุกคน
มึงยังไม่
เดี๋ยวคราวที่แล้ว Ungdakice เลือกก่อนใช่ป่ะแล้วคราวนี้จะให้น้องข้าวเค้กเลือกก่อนนะคะทุกคนน้องข้าวเค้กเลือกเลย กุ๊กกิ๊กกับ Ungdakice ปิดตาเร็ว
หลับตา
อ๋อโทษโทษโทษ
เลือกเสร็จแล้วบอกนะคะ
เลือก เลือก
โชว์ให้เพื่อนไนท์ดูด้วยนะคะ
เลือกอันนี้ค่ะ
เราคอวิดีโออยู่นะคะ โอเคค่ะ คนต่อไปกุ๊กกิ๊กค่ะ
เฮ้ย เห็นเปล่าวะ
ฉันไม่ได้มอง
ไม่เห็นนะ โอเค
ฉันเลือก
โอเค ปริมาองเอ้ยคัพเค้กปิดตานะคะ
ฉันเลือกอันนี้ อันนี้นะ
โอเค เสร็จแล้วบอกนะคะ
เสร็จแล้ว
โอเค ตา Ungdakice นะคะ
เนาะลืมลบ
อันนี้ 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 อย่าเพิ่งนะ
โอ้ยโอ้ยลบ
เอ้ยเอาเอา ไม่เป็นไร เดี๋ยววางใหม่ เอาหลับตาหลับตา
กู
หลับตา
เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
หลับตา โอเค เรื่องใหม่ เรื่องใหม่
เรื่องใหม่ เรื่องใหม่
รู้อะ
แล้วเราไม่ต้องไอ้นี่หรอ เราไม่ต้องกด
อ้าวไม่แค่ดา แค่ดาเดี๋ยวดา
อ่ะโอเค
ไม่ไม่แล้วเลือกใหม่เลยได้ปะ
เรื่องใหม่
เริ่มใหม่แคทไอดา
ไม่อยากได้อันนี้แล้วอ่ะ อ่ะลบลบลบก่อน
จริงเหรอ
ทำไมนะ อะไรกัน